จังหวัดกำแพงเพชร ดินแดนแห่งความอุดมสมบูรณ์ และเป็นถิ่นกำเนิดกล้วยไข่ ผลไม้ขึ้นชื่อที่มีรสชาติหวานนุ่มละมุนลิ้นไม่เหมือนใคร กล้วยไข่กำแพงเพชรเติบโตได้ดีในดินร่วนปนทราย ที่มีธาตุอาหารครบถ้วน จึงให้ผลที่มีกลิ่นหอม เนื้อแน่น และรสหวานเป็นเอกลักษณ์ ด้วยลักษณะภูมิประเทศที่มีแร่ไมก้ากระจายตัวอยู่ในผืนดิน ส่งผลให้พืชผักผลไม้ โดยเฉพาะกล้วยไข่ เจริญเติบโตได้อย่างสมบูรณ์ ผลกล้วยมีขนาดกลางถึงเล็ก เปลือกบาง เมื่อสุกจะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองสด มีจุดดำเล็กๆประปรายบนผิวที่เรียบเงา เนื้อกล้วยเป็นสีครีมอมส้ม เนื้อแน่น และรสชาติหวานหอม แตกต่างจากกล้วยไข่จังหวัดอื่นด้วยเอกลักษณ์เหล่านี้จึงทำให้กล้วยไข่กำแพงเพชรได้รับการขึ้นทะเบียนสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์หรือ จี ไอ เป็นสินค้าบ่งบอกแหล่งกำเนิดที่ไม่เหมือนใคร เกษตรกรยังใช้ประโยชน์จากทุกส่วนของต้นกล้วย โดยเฉพาะยางกล้วยที่นำมาสกัดเป็นสีย้อมธรรมชาติ ให้สีสันอบอุ่นและปลอดภัยต่อสิ่งแวดล้อม ลำต้นให้สีเทานกพิราบ เหง้าให้สีเทาเข้ม ส่วนใบตองให้สีเขียวอ่อนหรือสีเขียวมิ้นท์ กลายเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นที่ต่อยอดสู่ผ้าทอและงานหัตถกรรมพื้นบ้านไม่เพียงเท่านั้น กล้วยไข่ยังเป็นวัตถุดิบที่ถูกนำมาแปรรูปอย่างสร้างสรรค์ กลายเป็นของฝากขึ้นชื่อ ไม่ว่าจะเป็นกระยาสารทกล้วยไข่ กล้วยไข่หวาน กล้วยไข่เชื่อม กล้วยไข่กวน น้ำพริกกล้วยไข่กรอบ คุกกี้แป้งกล้วยไข่ และแม้แต่เครื่องสำอางที่ใช้สารสกัดจากกล้วยไข่ก็ถูกพัฒนาขึ้นมาอย่างน่าสนใจ และเมื่อมาเยือนกำแพงเพชร อย่าลืมออกเดินทางสัมผัสธรรมชาติสุดยิ่งใหญ่ที่รออยู่รอบตัว น้ำตกคลองลาน น้ำตกขนาดใหญ่กลางป่าเขียวชอุ่ม บ่อน้ำพุร้อนพระร่วง แหล่งพักผ่อนคลายความเหนื่อยล้า ช่องเย็นและภูสวรรค์ จุดชมวิวทะเลหมอกในยามเช้า อุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชร มรดกโลกทางวัฒนธรรม และโบสถ์ศิลาแลง วัดหนองปลิง สถาปัตยกรรมโบราณที่สะท้อนภูมิปัญญาไทย จังหวัดกำแพงเพชร เมืองมรดกโลก ที่ผสานความงดงามของธรรมชาติ อารยธรรมเก่าแก่ และรสชาติหวานละมุนจากกล้วยไข่แท้ๆ รอให้คุณมาสัมผัสด้วยหัวใจ